อากาศหนาวมาเยอะ ผลไม้ ไม่ค่อยออกดอกหรอกแบบนี้ หนาวไม่เจี๊ยบ นึกว่าด้ามานี่ไม่ได้มา
ต่อ
ค่ะสักครู่นะคะ แพนด้า เดินไปไหนแล้วเนาะ แพนด้าเทดาวตามมาแล้วก็ไป ปีโป้น่าจะตามไปแล้วลูก
วันนี้ ใครวะ
วันนี้คิวคุณบึ่งค่ะพ่อวันเดียว
ใครนะ
แม่พริกป่นค่ะ
อ๋อบึง
ค่ะ
โอเค อ่ะบึง
ค่ะปู่ค่ะ
จะให้บุญเด้อ
ค่ะ ยินดีรับบุญบารมีค่ะ
ให้ได้เยอะ
ค่ะ ยินดีรับบุญบารมีค่ะ
ๆนอบน้อมพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญค่า ให้แก่บึงเยอะๆเด้อ
ค่ะ ยินดีรับบุญบารมีค่ะปู่
อ่ะตั้งซะ
ค่ะ ขันนี้ชื่อนางสุภกรสาสูงเนินชื่อเล่นบึง ขันนี้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนี่คือสัจจะของนี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญบารมีของขันนี้ ที่ขันนี้ได้จัดสำรับภัตตาหารและยาถวายแด่พระโพธิสัตว์อาจารย์ปู่เกษมดวงแพงมาศ รวมกับบุญบารมีและตนบุญของพระโพธิสัตว์อาจารย์ปู่เกษมดวงแพงมาศที่ให้มา และบุญบารมีเก่าและตนบุญเก่าของขันนี้ ขอบุญบารมีทั้งหมดนี้ ให้ญาติให้เทพที่รักษาให้นายเวรให้เจ้าโลกให้เทพให้ชาวทิพย์ให้เทวดาของขันนี้ ของผู้ที่มีความสามารถเก่งกาจเชี่ยวชาญ ที่ทำให้ขันนี้ได้วีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ให้ได้ก่อนสิ้นปีพุทธศักราช 2569 ในชาติปัจจุบัน ขอบุญบารมีทั้งหมดนี้จงแปรสภาพมาเป็นตนบุญให้กับขันนี้ ขอตนบุญทั้งหมดของขันนี้ที่มีความสามารถเก่งกาจจงมาช่วยขันนี้ได้วีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาให้ได้ ก่อนสิ้นปีพุทธศักราช 2569 ในชาติปัจจุบัน เมื่อขันนี้ได้เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในรัฐนิวยอร์กได้ตามความต้องการแล้ว ขันนี้จะจองคิวจัดสำรับภัตตาหารและยาถวายแด่พระโพธิสัตว์ อาจารย์ปู่เกษมดวงแพงมาศให้จำนวน 3 วัน บุญบารมีนี้จะให้เฉพาะผู้ที่มาทำงานให้กับขันนี้เท่านั้น ผู้ที่ไม่ได้มาทำงานให้กับขันนี้จะไม่ได้รับบุญบารมีนี้
ใครที่สามารถจัดการให้บึงได้วีซ่า เข้าอยู่ในสหรัฐตามที่บึงต้องการ ผู้นั้นจะได้บุญเยอะ ใครทำได้ รีบไปทำเด้อ เขามีบุญให้ เอาเราให้บุญเด้อบึง
ค่ะยินดีรับบุญครับปู่
แล้วทุกคนด้วยให้รู้จักใช้บุญ ระลึกถึงบุญอธิษฐานถึงบุญ ให้บ่อย หลายคนที่ไม่อธิษฐานถึงบุญ แล้วบ่นว่าตนเองเดือดร้อน เราคิดถึงความเดือดร้อนเยอะกว่าการอธิษฐานถึงบุญ มันไม่เข้ากับหลักธรรมชาติที่จะเกิดความสะดวกเราต้องอธิษฐานให้เยอะ แล้วคิดหงุดหงิดกับเรื่องมันไม่ได้ดังใจอ่ะน้อยๆอธิษฐานเยอะเข้าไว้ ได้ดังใจหรือไม่ อธิษฐานเข้าไว้เถอะ วันที่บุญเข้าถึงนะจะเกิดความพึงพอใจและเป็นอัศจรรย์ เอา ทำให้ได้แล้วจะรู้ว่าพุทธธรรมสงฆ์ทรงอานุภาพ หาเวลาไม่มี อกาลิโกไม่มีกาลไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ ทำได้ทุกที่เมื่อคิดได้ เอาบุญเด้อบึง
ยินดีรับบุญครับปู่
วางสายนะคะ มีบุญค่ะ อ๋อมีคำถามค่ะพ่อ
นะ
เดี๋ยวนะคะ
ดูสิ
ยังไม่ได้ปิดค่ะ
มีคำถาม ว่า
คำถามนี้ส่งมาเมื่อคืนค่ะแต่ปิดกล้องไปแล้ว กราบอาจารย์พิมพิลายค่ะชื่อพิมพิลายค่ะคนถามการที่บางคนมีพฤติกรรมไม่ดี ไม่มีระเบียบวินัยบ้านรถสกปรกไม่มีระเบียบติดกินน้ำหวานไม่ดูแลการกินของตัวเองเพื่อสุขภาพเกิดจากนายเวรกดเราไว้หรือยักษ์อสูรกายอยู่กับคนนั้นเยอะคะ
ใครจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่เกี่ยวถ้าอยากแก้ไขให้เร่งแก้ไขตามหลักธรรมของพุทธะแม้แต่พุทธะเองก็ถูกกดไว้ด้วยหมู่มาร แต่พระองค์ก็สู้จนรอดไม่ว่าใครมีหมู่มารคอยกดเอาไว้อยู่ในสภาพที่จะต้องติด ฉะนั้นในสภาพติดทั้งตัวเองก็เป็นมารด้วย กิเลสมารที่เกิดในใจตน และใจตนก็เป็นมารด้วยคือ เป็นใจที่ไม่มีความรู้ฉะนั้นต้องฝึกต้องฝนให้ตนเองมีความรู้และสู้กับการติดทุกชนิดแม้แต่ติดการเกิดแก่เจ็บตายติดสุขติดเจริญในโลกธาตุ ติดเจริญในศีลในธรรมก็ต้องวางให้หมด แต่ตอนนี้จะสู้ยังไงถ้าไม่สู้ ก็ไม่รอด คนที่อยากสู้ก็สู้ไม่อยากสู้ก็ทำไปตามเดิม หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
โอเคเอาบุญเด้อบึงให้บุญเยอะๆ